อันนี้แม่ก่อนไล่ก่อนนะนี่แม่เป็นอย่างนี้ครับขบฟันอย่างนี้เสร็จแล้วนี่ขึ้น ลูกมาแล้วก็นี่รุ่นที่3อันนี้รุ่นนี้ยังเป็นอ่อนๆอยู่เลยนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่แปลงไผ่นครนายกครับ โอ้โหกำลังฝนเลยครับก็มาทำงานกันนะครับทีนี้มาเห็นเราก็ชื่นใจ นำเสนอซะหน่อยตัวนี้คืออะไรอันนี้น่าจะยังไม่เคยเลยมั้ง น่าจะครั้งแรกครับที่นำเสนอนะครับตัวนี้คือไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ตะพดครับแต่ว่าเป็นจระเข้ขบฟัน นะครับอันนี้ก็คือไผ่รวกแหละครับถ้าภาษาชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Thalassostachys siamensis นะครับ แต่ว่ามันเป็นพิเศษของเขาคือมันเป็นจระเข้ขบฟัน ตอนนี้ในวงการนี้นะครับที่ลุงสำรวจดูราคาที่เขาปล่อยกันแม่พันธุ์เนี่ยมันจะเป็นขบฟันครับลุงเฝ้าอยู่นี่ทำมาปลูกอยู่อันนี้กอนี้นะ น่าจะประมาณเกือบ2 ปีแล้วเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเร็วนะเพราะว่าไงรู้ไหมมันเอามาอยู่ใน มันร่ม พอร่มย้ายมารอบหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ก็โดนเพื่อนคลุมอีกนี่ก็ย้ายมารอบที่2ครับนี่อันนี้ได้หน่อเนี้ยเพิ่งออกแล้วได้ดูนิ้วชี้ก่อนนะเนี่ย อันนี้แม่ก่อนไล่ก่อนนะนี่แม่เป็นอย่างนี้ครับขบฟันอย่างนี้เสร็จแล้วนี่ขึ้น ลูกมาแล้วก็นี่รุ่นที่3อันนี้รุ่นนี้ยังเป็นอ่อนๆอยู่เลยนี่อันนี้ก็บำรุงอย่างดีแต่นี้ที่ว่าบอกว่ามันช้าเพราะอะไรข้างๆเนี่ยมันมีเถาวัลย์คลุมนี่พอมาเปิดให้มันได้แสงแป๊บเดียวเองครับ นี่คือไผ่รวก นะครับเป็นไผ่รวกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยยังค่อนข้างราคา สูงลุงพูดอย่างนี้ดีกว่าลุงเองก็ยังไม่มี บางทีก็ยังว่าราคายังสูงอยู่เลยก็เพิ่งได้มานะครับ ก็เพิ่งจะได้มาสัก2 ปีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมาะในการทำตะพดครับ หลายท่านอาจจะมีแล้วนะครับผมเห็นหลายท่านก็มีเปิดตัวกันอยู่นะครับแต่ลุงเพิ่งมีนี่ใบไผ่รวกนะครับก็จะฝอยๆอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ลำไม่โตมากเท่าไหร่หรอก นะครับก็เหมาะในการทำตะพดละครับ มันไม่ใช่ไผ่เปงนะครับอันนี้เป็นอีกตัวนี่พอดีข้างกันพอดีเลยแล้วจะนำเสนอให้มันอันนี้เป็นไผ่เปงนะครับนี่ ลำคล้ายๆกันพอๆกันอันนี้ก็เพิ่งจะได้หน่อเหมือนกันนี่สองหน่อเลยโอ้โห แม่สองหน่อเลยเดี๋ยวมันจะเราคลิปไหนแต่ว่าเราเอาลงไปด้วยก็ได้เนอะ นี่นะครับโอเคอันนี้คือไผ่รวกทำตะพดหรือว่าเขาเรียกว่าไผ่รวกจระเข้ขบฟันหรือว่าไผ่ ตะพด จระเข้ขบฟันนะโอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ